สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อยมาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน อี พี ที่หนึ่งร้อยหก สวัสดีพี่ๆยามเช้าวันอังคารที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับพี่เป็นวันหยุดของพี่ๆหลายๆท่านนะพี่เนาะแต่บางท่านก็ทำงานนะพี่เนาะวันนี้เฮงดีพระบ้านนะครับพี่มีพระบ้านๆมาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้ว ขอแค่พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ใจร้อนพี่โทรได้เลย ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม จะแอดไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์ เฮงดีเจ็ดแปดเก้า และพี่ๆลูกค้าใหม่พี่ๆไม่ต้องกังวลใจนะครับพี่ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆสบายใจได้เลยว่าพระที่พี่ๆปิดเนี่ยครับพี่จะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะครับเอ้าใช้บริการเก็บเงินปลายทางได้นะพี่เนาะเพื่อความสบายใจพี่เอ้า เราจะมาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะพี่เนาะเพราะบางท่านก็ทำงาน นะพี่เนาะผมก็ทำงานเหมือนกันนะพี่นะอ้าวลองดูครับพี่ก่อนจะเริ่มชมพี่ๆขอคนละหนึ่งไลค์ขอคนละหนึ่งแชร์นะครับเนี่ยพี่เริ่มต้นรายการแรกที่นี่เลยครับพี่เดี๋ยวนะน้องปรับไฟนิดนึงโอ้ไฟเขาอยู่ไกลปุ๊บเอ้าโอเคชัดเจนขึ้นมา เนี่ยครับพี่ พระสันข้างเม็ดหลวงพ่อกวยอย่างนี้ครับพี่พระเนื้อผงพระเนื้อดินนะพี่เนาะอย่างเงี้ยพี่ลองดูนะเนี่ยพี่เนื้อหาอย่างเงี้ยพี่เนื้อหาอย่างนี้นะพี่นะถ้าน้องไปไวเกินไป พี่ๆขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะครับพี่ๆขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยเนาะพี่เนาะอย่างนี้ครับพี่เพราะว่า อยากไปให้ไวนิดนึงเพื่อให้กระชับเวลาพี่ๆด้วยนะครับพี่เนาะจะได้เอาเวลาไปพักผ่อนหรือว่าเอาเวลาไปเอ่อเดินทางไปทำงานนะพี่นะอย่างนี้ครับพี่อย่างนี้เลยพี่เนื้อหาอย่างเงี้ยพี่เนื้อหาประมาณนี้พี่พระเนื้อดินเนื้อหาอย่างนี้พี่ๆลองดูครับเนี่ย พี่ๆลองดูนะเนี่ยพี่ลองดูครับนี่เลยพี่ๆลองดูนะครับอย่างเงี้ยพี่เนื้อหาประมาณเนี้ยพี่ อ่าพระสันนั่งข้างเม็ดเนาะพี่เนาะอย่างนี้โอ้โหสวยงามดีพี่เนื้อเนื้ออย่างเงี้ยสวยงามดีเนาะพี่เนาะอย่างเงี้ยครับพี่เอาห้าร้อยบาท อย่างเงี้ยเอาห้าร้อยแถวบนเนี่ยบอกได้เลยว่าเอาใจพี่ๆสายหลวงพ่อกวยชุตินทโลเลยพี่อันนี้แหวกม่านหลวงพ่อกวยเนื้อผงน้ำมันนะพี่ลองดูเนี่ยนี่เลยครับพี่หลวงพ่อกวยชัดเจนแล้วพี่เนี่ยเนื้อหาอย่างนี้ครับพี่เนื้อหาอย่างนี้ครับพี่พี่ๆลองดูนะ พี่ๆลองดูนะครับอย่างเงี้ยครับพี่นี่เลยพี่แหวกม่านหลวงพ่อกวยพี่ๆลองดูเนี่ยเนื้อผงโซนน้ำมันแบบนี้สวยงามดีไหมพี่อย่างเงี้ย โดนใจพี่ๆไหมครับเนี่ยพี่ลองดูเนื้ออย่างนี้พี่เนื้อหาประมาณนี้เลยครับ นี่ครับ เนื้อหาประมาณนี้พี่นี่ ด้านหลังล่ะด้านหลังนี้ที่จริงจะเป็นรูปหลวงพ่อกวยแหละพี่แต่ว่าเนี่ยเลี่ยมเขาอาจจะเก่าไปนิดนึงพี่เนาะแต่ยังพอเห็นอยู่นะเนี่ยพี่เนี่ยเขียนว่าหลวงพ่อกวยอย่างเงี้ยพี่อย่างงี้นะพี่เนาะ อย่างนี้ด้านหลังเนี่ยแม่เสียดายดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่พี่อ่ะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะพี่เนาะอย่างนี้ครับนี่แต่ด้านหน้าเนี่ยไม่ต้องห่วงพี่ชัดเจนดีมากๆเลยครับพี่นี่ อย่างนี้ครับพี่ อ่าพระผงน้ำมันแหวกม่านหลวงพ่อกวยอย่างเงี้ยครับพี่เอาสี่ร้อยบาทอือหือดูราคาแบ่งปันไม่แพงอะพี่ราคาแบ่งปันไม่แพงรายการต่อมารูปรูปถ่ายหลวงพ่อกวยแบบนี้พี่โอ้โหดูพลาสติกเก่านิดๆหน่อยๆนะพี่เนาะเก่าหน่อยนะพี่นะเนี่ยพี่ลองดูเนี่ยโอ้โหดูกระดาษแบบนี้พี่กระดาษแบบนี้พี่เนี่ยกระดาษแบบนี้เดี๋ยวสะท้อนสะท้อนให้ดูเลยสะท้อนกระดาษให้ดูอย่างเงี้ยพี่เอากระดาษเก่าๆย่นๆอย่างเงี้ยพี่เนี่ยมียันตุ๊กตาด้านหลังนะพี่เนาะอย่างเงี้ยครับพี่อย่างเงี้ยเอาสามร้อยบาทโอ้โหดูราคา เอาใจพี่ๆสายหลวงพ่อกวยก่อนเลยเปิดประเดิมมาที่สายหลวงพ่อกวยก่อนเลยรายห้ารายการแรกเนี่ยครับพี่พระผงโซนน้ำมันอันเนี้ยพระด้านหลังเป็นศิวลีครับพี่ ด้านหลังเป็นพระเป็นพระเป็นพระศิวลีอย่างเงี้ยครับพี่พี่ๆลองดูอย่างนี้นี่อย่างเนี้ยเออผมก็ไม่มั่นใจว่าจะตีเป็นหลวงพ่อกวยได้หรือเปล่านะแต่ว่าเจ้าของเดิมเขาบอกหลวงพ่อกวยอย่างเงี้ยเนื้อหาแบบนี้หลวงพ่อกวยแน่นอนเขาว่าอย่างนั้นเนาะพี่เนาะอันนี้น้องไม่การันตีแล้วกันแต่ก็ดูว่าใกล้เคียงนะพี่เนาะด้านหลังมีพระศิวลีเนี่ยพี่แล้วเนื้อโซนน้ำมันแบบเนี้ยพี่เนื้อโซนน้ำมันแบบเนี้ยพี่เนี่ยเนี่ยอือหือพี่พี่ลองดูอย่างเงี้ยเอาอย่างเงี้ยมีพระศิวลีด้วยนะพี่นะเนี่ยประมาณเนี้ยเจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นหลวงพ่อกวยพี่เล็กๆน่ารักน่าใช้ดีครับพี่อย่างเงี้ยเอาพี่ๆลองดูแล้วกันเนาะอย่างเงี้ยน้องเอาสามร้อยบาทอือหือดูราคาเบาๆสามร้อยเท่านั้นนะพี่ลองดูนะครับพี่เนาะแต่เนี้ยรายการเนี้ยไม่ต้องห่วงนะพี่พระกริ่งหลวงพ่อกวยชัดเจนครับพี่พี่ๆลองดูอย่างเงี้ยพี่ๆชอบไหมครับอย่างเงี้ยพี่ๆชอบไหมครับเนี่ยพี่ลองดูนะนี่ เนื้อหาผิวพรรณประมาณนี้แล้วบอกได้เลยว่าพระกริ่งรุ่นหนึ่งหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามแบบเนี้ยจะบอกว่าไม่ใช่น้องก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วพี่อุ้ย โอ้หลุดมือเลยโอ้ยหลุดมือหลุดมือนี่พี่ มีกริ่งดังนะ นะไม่รู้พี่พี่ได้ยินไหมมีกริ่งดังนะพี่นะต่อโค้ดอุหนึ่งตัวอย่างเงี้ยพี่เนี่ยต่อโค้ดอุแบบนี้นะพี่นะ เดี๋ยวน้องลงกล้องให้พี่ดูเดี๋ยวน้องลงกล้องให้พี่ดูรายละเอียดเนี่ยพี่ดูหน้าตาคมชัดดีพี่รายละเอียดคมชัดดีครับพี่เนี่ยเนี่ยโอ้โหดูเขาเรียกว่า ซอกเลยไม่ในซอกยังมีคราบนี่อย่างนี้เลยพี่เนี่ยโอ้โหดูพี่ดู อ่าพี่พี่ลองดูนะครับเนี่ยพี่พี่ลองดูนะอย่างเงี้ยพี่ พระกริ่งหลวงพ่อกวยแบบนี้พระกริ่งหลวงพ่อกวยแบบนี้พี่เนี่ยหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามรุ่นหนึ่งแบบเนี้ยพี่อืดูพระกริ่งรุ่นรุ่นหนึ่งใช่ไหมรุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งอ่าพี่พี่ลองดูนะอย่างเงี้ยพี่เนี่ยพี่เราดูปาดตะไบใต้ฐานแบบนี้แล้วอุดกริ่งเรียบร้อยเนี่ยพี่อุดกริ่งเรียบร้อยอย่างนี้นะพี่นะอย่างเงี้ยครับพี่พระกริ่งเนี่ยเอาสี่ร้อยบาทอือพระกริ่งเอาสี่ร้อยครับพี่เอารายการต่อมาเลยพี่โอ้โหอยู่ในซองแบบนี้เลยพี่หลวงพ่อทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะพี่น้องอยู่ในซองเดิมๆอย่างนี้เลยพี่อยู่ในซองแบบนี้เลยพี่เนี่ยผมได้มาบ้านๆอย่างนี้เลยนะพี่นะเขามีใบคาถามาให้ด้วยนะพี่เนี่ยอันเนี้ย เขามีใบคาถามาให้ด้วยนะพี่วิธีเออเขาเรียกคาถาปลุกเสกเนี่ยมีคาถาปลุกเสกมาให้ด้วยอย่างนี้เลยพี่อยู่ข้างในเนี้ยน้องไม่อยากไปแกะเนาะพี่น้องเดี๋ยวพับไปได้ไม่ไม่เหมือนเดิมพี่พี่อย่างนี้ครับพี่เนี่ย อ่า หลวงปู่ทวดวัดช้างให้อัปปาก้าเนี่ยพี่เนี่ยอะไรเงี้ยตัวตัดแบบนี้นะพี่นะข้างหลังเป็นอาจารย์ทิมแบบเนี้ยสวยๆคมๆครับพี่เหรียญสวยๆคมๆครับพี่เนี่ยเดี๋ยวน้องลงกล้องให้พี่ดูไม่ต้องห่วงพี่เดี๋ยวลงกล้องให้พี่ดูเลยเดี๋ยวลงกล้องให้พี่ดูนะครับพี่เนี่ยโอ้โหดูรายละเอียดคมชัดดีครับพี่จมูกแบนเป็นนิดนึงจมูกแบนเป็นนิดนึงพี่เนี่ยดูรายละเอียดคมชัดดีอยู่ครับพี่รายละเอียดยังคมชัดดีอยู่นะพี่เนาะอย่างเงี้ยพี่เนี่ยดูโอ้โหดูอ่าน้ำทองกระไหล น้ำทองของอัปปาก้าอย่างเงี้ยพี่สวยๆเลยพี่เนี่ยลองดูนะพี่เนาะเนี่ยพี่ตัวตัดแบบนี้พี่ตัวตัดแบบนี้ นี่ ตัวตัดแบบนี้ หน้าตาหลวงปู่ทิมคมๆชัดๆอย่างเงี้ยพี่เนี่ยดูโอ้โหดูพี่ดูครับอย่างเงี้ยครับพี่เนี่ยหน้าตาคมๆชัดๆครับพี่เนี่ยพระครูวิสัยโสพลวงเล็บทิมอย่างเงี้ยพี่โอ้โหสวยคมชัดดีครับพี่สวยคมชัดดีครับพี่อย่างงี้โอ้โหอย่างเงี้ยครับพี่ลองดูนะพี่นะหลวงปู่ทิมอย่างเงี้ยพี่หลวงปู่ทิมอย่างเงี้ยพี่เอ้าหลวงปู่ทวดเออหลวงปู่ทวดอย่างเงี้ยพี่อยู่ในซองเรียบร้อยเลยเอาสี่ร้อยบาท หลวงปู่ทวดอยู่ในซองแบบเนี้ยพี่เนี่ยอยู่ในซองแบบเนี้ยเอาสี่ร้อยเท่านั้นนะพี่แบ่งปันจริงๆสี่ร้อยเท่านั้นพี่รายการต่อมาจอบเล็กหลวงพ่อเดิมใครท่านพี่ๆท่านใดบอกไม่ทันวันนั้นเนี่ยพี่ไปตามมาได้อีกหนึ่งอันนะพี่เนาะเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาที่น้องหายหน้าหายตาไปน้องไปตามมาให้พี่แล้วเสียงแปลกๆแล้วตอนเนี้ยเหมือนจะไม่ค่อยจะดีด้วยนะพี่เนาะลองดูนะพี่นะหลวงพ่อเดิมอย่างเงี้ยพี่จอบเล็กหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะพี่เนาะอย่างเงี้ยพี่ นี่เลยครับพี่นี่พี่ลองดูเนื้อหาก่อนเนื้อหาประมาณนี้พี่เนื้อหาประมาณนี้จอบเล็กน่ารักดีพี่เล็กๆน่ารักน่าใช้ดีครับพี่เนี่ยให้เด็กคล้องได้เลยพี่ให้เด็กคล้องได้เลยครับพี่เนี่ยโอ้โหดูจอบเล็กหลวงพ่อเดิมเนี่ยเขียนชัดเจนพี่พ่อเดิม ชัดเจนมากๆพี่ชัดเจนมากๆครับพี่เนี่ย ลองดูนะพี่นะลองดูเลยครับพี่เนี่ยจอบเล็กหลวงพ่อเดิมเล็กๆน่ารักดีครับพี่น่ารักน่าใช้อย่างเงี้ยจอบเล็กเอาสามร้อยบาทโอ้โหจอบเล็กราคาก็เบาเบาเบาเลยนะพี่ครับรายการต่อมา นี่เลย รูปหล่อพิมพ์นิยมหลวงพ่อเงินนี้วัดบางคลานใช่ไหมพี่อย่างนี้เนาะพี่เนาะเนี่ยพี่ลองดูหลวงพ่อเงินหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมแบบนี้ครับพี่หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมเนี่ยพี่ดูใต้ฐานอย่างนี้เห็นไหมเอ่ยไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะเขาเรียกไว้อย่างนี้เอาประมาณนี้นะพี่นะให้ดูเนื้อหาเลยดีกว่าพี่ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะพี่วันนี้วันนี้วันหยุดตรงพี่ๆด้วยบางคนก็ทำงานเนาะพี่เนาะพี่ๆบางท่านก็ทำงานพี่ผมก็ต้องทำงานเหมือนกันครับพี่เนี่ยพี่ๆลองดูนะครับเนี่ยพี่เนื้อหาประมาณนี้พี่ เนื้อหาประมาณนี้น่ารักน่าใช้ดีไหมพี่เราเลี่ยมเรียบร้อยเลยพี่เลี่ยมเก็บเรียบร้อยพี่เลี่ยมขึ้นคอได้เลยแล้วพี่เอาไปใช้บูชาขึ้นคอได้เลยนะพี่เนาะอย่างเงี้ยครับพี่เนี่ยพี่ๆลองดูนะครับ นี่พี่ๆลองดูนะครับอย่างงี้พี่นี่โอ้โหดู เนื้อหาแบบนี้เนื้อหาแบบนี้พี่ๆลองดูนะครับเนี่ยโอ้โหดู เนี่ยพี่เนื้อหาประมาณเนี้ยโอ้โหดูน่ารักน่าใช้ดีไหมครับพี่อย่างนี้เลยพี่หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมเลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วพี่เลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วพี่ลองดูนะครับอย่างเงี้ยครับพี่เนื้อหาประมาณเนี้ยน่ารักไหมพี่ชอบพี่พี่ชอบไหมครับพี่อย่างเงี้ยแล้วบอกเลยเอาไม่แพงเอาสี่ร้อยบาทโอ้โหดูราคาสะดุ้งตกกระจายเลยพี่เอารีบปิดนะพี่เนาะระวังไม่ทันนะพี่เนาะรายการต่อมาเหรียญหลวงพ่อแช่ม เหรียญหลวงพ่อแช่มวัดนายางสองห้าหนึ่งสามอันนี้น่าจะเป็นเหรียญเนื้อเงินนะพี่เนาะเนี่ยน่าเป็นเหรียญเนื้อเงินนะพี่นะเหรียญเก่าๆแล้วพี่ดูหูเชื่อมเก่าๆแบบนี้พี่หูเชื่อมเก่าๆอย่างเงี้ยพี่อ่าห่วงเชื่อมเก่าๆแบบนั้นนะพี่พี่ๆชอบไหมครับพี่ๆลองดูนะลองดูนะครับพี่อ่า หลวงพ่อหลวงพ่อแช่ม วัดนายางเพชรบุรีนะพี่เนาะนี่ เนี่ยครับพี่ นี่อย่างเงี้ยพี่ดูรายละเอียดดิรายละเอียดก็ยังดูแหมก็ยังพอดูเห็นคมชัดดีอยู่พี่เนี่ยยังพอเห็นเห็นอยู่นะพี่นะยังพอเห็นเห็นอยู่นะครับพี่เนาะถึงแม้จะไม่ได้คมกิ๊บมากพี่แต่โอ้โหเป็นพระยุคปีสองสี่กว่าแล้วพี่ ใช่ไหมอ๋อสองห้าใช่เหรอสองห้าหนึ่งสามแล้วไม่ใช่สองห้าหนึ่งสามแล้วผมน่าจะให้ข้อมูลผิดแล้วล่ะพี่ไม่ใช่ไม่ใช่สองห้าหนึ่งสามนั่นมันรุ่นย้อนโอ้จำผิดจำผิดพี่ไม่ใช่อันนี้ต้องเป็นพระปีสองสี่กว่าพี่สองสี่กว่าเนี่ยพี่ลองดู เนี่ยพี่ ห่วงเชื่อมแบบนี้ห่วงเชื่อมแบบนี้ไอ้สองห้าหนึ่งสามนั่นเป็นรุ่นรุ่นทำมาย้อนหลังน้องจำผิดต้องขออภัยพี่ น้องจำผิดต้องขออภัยครับพี่เนี่ยอือดูพี่ดูอย่างเงี้ยครับพี่อย่างเงี้ยผมตีว่าสองสี่เจ็ดสองสี่หกประมาณเนี้ยพี่เนาะพี่เนาะเออลองดูนะพี่นะอย่างนี้เลยครับพี่เนี่ยนี่เลยพี่ นี่เลยครับพี่นี้ ลองดูนะพี่นะอย่างเงี้ยครับพี่เหรียญหลวงพ่อแช่มอย่างเงี้ยครับพี่เหรียญหลวงพ่อแช่มอย่างเงี้ยเอาสี่ร้อยบาทโอ้โหเหรียญหลวงพ่อแช่มเอาสี่ร้อยราคาวันนี้บอกเลยโอ้โหดูโปรวันหยุดหรือเปล่าเนี่ยโปรวันหยุดหรือเปล่าเนี่ยถูกทุกถูกถูกทุกรายการเลยพี่เอารายการต่อมาครับเหรียญน้ำเต้าหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะพี่เนาะอย่างเงี้ยครับพี่ดูดูการเลี่ยมมาอย่างพี่เลี่ยมวินเทจมาอย่างเงี้ยครับพี่พี่ๆลองดูนะครับเนี่ยหลวงปู่ทวดวัดช้างให้อย่างนี้พี่ๆลองดูนะครับเนี่ยอย่างนี้เลยครับพี่ อย่างนี้เลยครับพี่เนี่ยโอ้โหดูพี่ดู รายละเอียดคมๆชัดๆครับพี่รายละเอียดคมๆชัดๆครับพี่เนี่ยคมๆชัดๆดีพี่เนี่ยโอ้โหดูพี่ดูตัวหนังสือคมชัดครับพี่ตัวหนังสือคมชัดดีครับพี่นี่รายละเอียดคมๆรายละเอียดคมๆครับพี่ลองดูนะพี่นะลองดูครับพี่เนี่ยตัวหนังสือตัวยันคมชัดมากครับพี่นี่ครับน้ำเต้าคมๆนี้เลยพี่เนี่ยโอ้โหคมชัดนะพี่เนาะเหรียญคมๆชัดๆดีครับพี่อย่างเงี้ยเหรียญน้ำเต้าหลวงปู่ทวดเงี้ยเอาสี่ร้อยบาท เหรียญน้ำเต้าหลวงปู่ทวดเงี้ยเอาสี่ร้อยบาทครับพี่อื้อหือดูพี่ดูเอาพี่ๆลองดูนะครับชอบรายการไหนรีบๆทักมานะพี่เนาะระวังไม่ทันระวังไม่ทันนะครับพี่เนาะเอารายการต่อมาพระปิรันพี่ๆถามหาพระปิรันนี่เลยพี่อันเนี้ยได้มาแบบมีตะเกาเอ้ยมีตะมีตลับเก่าๆมีตลับเก่าๆหนึ่งใบครับพี่ตลับเนี่ยเอาผมตีไว้ยกให้ไปเลยด้วยกันยกตลับให้เลยพี่ขายแต่ราคาพระเอ้ามันก็ต้องแน่มันก็ต้องไปด้วยกันเนาะเอ้าอย่างนี้ครับพี่ลองดูครับพี่อย่างนี้พี่นี่พระปิรันซุ้มประตูนะพี่นะพระปิรันซุ้มประตูแบบเนี้ยพี่มีตลับเก่าๆให้หนึ่งใบนะพี่เนาะเนี่ยพี่ๆลองดูนะครับเนี่ยมีตลับเก่าๆเรียบร้อยเลยพี่นี่ นี่แล้วพี่ดูเนื้อหาก่อน พี่ดูเนื้อหาก่อนนะพระปิรันอย่างนี้พี่พระปิรันซุ้มประตูแบบนี้ครับพี่เนี่ยอ่าดูพี่ดูลองดูนะครับเนี่ยพี่ลองดูครับอย่างนี้เลยพี่อย่างเงี้ยพี่พี่ชอบไหมครับเนี่ยอย่างงี้พี่พี่ชอบไหมครับอย่างนี้นะพี่เนาะนี่พี่ลองดูเนี่ย เนี่ยครับอย่างนี้เลยพี่เดี๋ยวนะ ชัดเจนไหมเอ่ยอย่างนี้เลยพี่เนี่ยเอออ้าวพี่พี่ลองดูนะ นี่เนื้ออย่างนี้ เออ เก่าดีไหมครับพี่เก่าดีไหมครับพี่อย่างนี้โอ้โหเก่าเก่าพี่พี่ชอบไหมครับอย่างเงี้ยครับพี่พระปีรันซุ้มประตูเงี้ยพี่เอาสี่ร้อยบาท พระปีรันซุ้มประตูเงี้ยเอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่โอ้โหดูราคาเอามาแบ่งปันแบบสุดๆเลยแล้วพี่อันเนี้ยพระปิดตายันยุ่งพี่หล่อเก่าหล่อโบราณไม่ทราบที่ หล่อเก่าหล่อโบราณไม่ทราบที่พี่ๆดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วกันนะพี่เนาะดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วพี่ค่อยจัดไปแล้วกันนะพี่นะเนี่ยพี่เอามาแบ่งปันไม่แพงหรอกพี่เอามาแบ่งปันไม่แพงเนื้อโลหะเก่าๆดีพี่เนื้อโลหะเก่าๆดีพี่ๆลองดูนะครับอย่างเงี้ยอย่างงี้ไม่รู้พี่ๆชอบหรือเปล่าพี่ๆลองดูนะครับเนี่ยพี่ลองดูนะนี่ ประมาณนี้นะพี่เนาะประมาณนี้เลยพี่เนื้อโลหะเก่าๆดีครับพี่โลหะเก่าๆดีเนี่ยใต้ฐานตะไบอย่างงี้พี่ดูดูงานตะไบแบบนี้พี่ นี่ครับพี่ลองดูนะพี่เนาะเนี่ยพี่ชอบแบบนี้พี่ตัดชอบแบบเนี้ยแล้วมีเก็บตะไบนิดหน่อยประมาณนี้นะพี่เนาะพระปิตายันยุ่งเนี่ยพี่เอาสามร้อยบาท พระปิตายันยุ่งเอาสามร้อยบาทครับพี่รายการต่อมาหลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟ หลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟนะพี่เนาะดูพี่ลองดูเดี๋ยวผมให้ดูเนื้อหาโลหะ เดี๋ยวผมให้ดูเนื้อหาโลหะครับพี่พี่ๆลองดูครับอย่างนี้พี่ๆลองดูนะครับเนื้อหาโลหะแบบเนี้ย คอยดูเลยพี่คอยดูเลยปึ๊บ นี่พี่ๆลองดูครับเนื้อหาโลหะแบบนี้พี่ๆชอบไหมเอ่ยเนื้อหาโลหะแบบเนี้ยพี่ๆชอบไหมครับนี่พี่ลองดูนะ เนื้อทองผสมแบบเป็นเกล็ดๆอย่างนี้เลยพี่เนื้อทองผสมแบบเป็นเกล็ดๆอย่างนี้เลยครับพี่นี่ อ่าสไตล์การหล่อโบราณแล้วพี่สไตล์การหล่อโบราณสวยงามดีครับพี่อย่างนี้ สวยงามดีนะพี่นะอย่างนี้เลยครับพี่นี่โอ้โหดูพี่ดูเนื้อหาประมาณนี้เนื้อหาประมาณนี้นะพี่เนาะ เนื้อหาประมาณนี้ครับพี่เนี่ยพี่พี่ลองดูนะครับอย่างเงี้ยพี่นี่โอ้โหท่ามะไฟท่ามะไฟหลวงพ่อเงินพี่ลองดูนี่รอยตะไบอย่างนี้ รอยตะไบแบบนี้ครับพี่เอ้าอย่างเงี้ยครับพี่หลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟอย่างเงี้ยเอาห้าร้อยบาท หลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟอย่างเงี้ยเอาห้าร้อยเอารายการต่อมาสองรายการเนี้ยพี่พี่ลองดู พี่พี่ลองดูนะอันเนี้ยไม่ทราบที่จริงๆครับพี่เป็นเครื่องรางนะพี่น้องน้องไม่ทราบที่จริงๆพี่อย่างเงี้ยเอาเริ่มต้นรายการแรกกันก่อนอย่างนี้เลยพี่เครื่องรางไม่ทราบที่แล้วบอกเลยว่าถ้าพี่ๆรู้จัดไปนะพี่เนาะอย่างเนี้ยผมไม่มั่นใจเนาะแต่ดูว่าน่าจะไม่ใช่งานหรอกพี่น่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรไม่ กระดูกก็เขี้ยวหรืออะไรทำนองนี้นะพี่เนาะแต่ไม่ใช่งานร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วพี่ไม่ใช่งานแน่ๆนะพี่เนาะเป็นเขาเรียกคล้ายๆประคำมือไงพี่เป็นประคำมืออย่างนี้นะพี่เนาะเออพี่ๆลองดูนะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับพี่อย่างนี้ ใช่งาไหมหรือว่าเป็นกระดูกหรือเป็นอะไรพี่ๆลองดูนะพี่นะ อย่างนี้เลยครับพี่อย่างนี้เลยครับ อย่างนี้เลยครับพี่นี่เลยครับพี่อย่างเงี้ยอ่าพี่ๆลองดูนะว่าชอบหรือเปล่านะพี่เนาะอย่างเงี้ยครับพี่อย่างนี้เลยครับนี่ประมาณนี้นะพี่นะงานเก่าๆดีพี่งานเก่าๆดีครับพี่เก่าๆบ้านๆอย่างเงี้ยพี่เนี่ย ได้เก่าๆสายสิญจน์เก่าๆอย่างเงี้ยครับพี่พี่ๆลองดูนะครับอย่างเงี้ยพี่บอกเลยเอาสี่ร้อยบาท อย่างเงี้ยเอาสี่ร้อยครับพี่เอารายการสุดท้ายของคลิป อี พี หนึ่งร้อยหกนะพี่เนาะ อี พี สุดท้ายของเอ้ยไม่ รายการสุดท้ายของคลิป อี พี หก อี พี หนึ่งร้อยหกนะพี่เนาะอย่างนี้ครับพี่โอ้ เหมือนแต่เช้าเลยวันนี้สงสัยต้องอัดยาเพิ่มนะพี่เนาะอย่างนี้นะครับพี่อย่างนี้นะครับพี่เนี่ยพี่ๆลองดูนะครับนี่ อย่างนี้อย่างนี้ตะกรุดเก่าๆเงี้ยไม่ทราบที่จริงๆพี่แต่ดูว่าคลาสสิกเดีย คลาสสิกดีครับพี่เขาก็ทำคล้ายๆกองไหมพี่เนาะเขาทำคล้ายๆกองอย่างเงี้ยพี่เนี่ยเออลองดูนะพี่นะเดี๋ยวน้องลงกล้องให้ดูไม่ทราบที่จริงๆพี่พี่ๆถ้าถ้าถ้าพี่ๆทราบจัดไปนะพี่เนาะอย่างเงี้ยดูให้รักดูให้ชอบเลยพี่ตะกรุดเก่าๆเป็นงานเขาเรียกว่าอะไรนะอยู่ที่ว่าใครชอบแล้วพี่อย่างเงี้ยนะพี่เนาะเนี่ยไม่ทราบที่จริงๆพี่แต่ดูรอยจานสวยงามดีครับพี่เนี่ยรอยจานสวยงามจริงๆครับพี่ดูดูโอ้โหเข้มขลังดีครับพี่เข้มขลังดีนะพี่เนาะอย่างเงี้ยครับพี่เนี่ยอย่างนี้เลยครับพี่เอาพี่ๆลองดูเนาะอย่างเงี้ยถ้าพี่ๆชอบจัดไปนะครับพี่เนาะเอาให้ชอบเอาให้ใช่แล้วจัดไปเลยครับพี่อย่างเงี้ยน้องเอาไปแบ่งปันพี่ๆเอาสี่ร้อยบาท ตะกรุดไม่ทราบที่อย่างเงี้ยเอาสี่ร้อยบาท อ้าว กิ่งสัญญาณรัวๆดังขึ้นแล้วแสดงว่าวันนี้พี่น้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วนะครับพี่ถ้าพี่ๆท่านใดชอบรายการไหนรีบทักทายมานะครับพี่เนี่ยระวังไม่ทันนะพี่เนาะก็วันนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยพี่ๆจริงๆครับพี่ต้องกราบขออภัยพี่ๆจริงๆครับพี่วันนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ